สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อครับพบพ้อกันคือเก่าบ่าวศักดิ์พาเพลิน พามาเมืองคุณแม่เพิ่นเฮ็ดไร่นาโอ้หน้าเพิ่นงามหลายได้อครับคุณ พ่อกับแม่เพิ่นกำลังตกกาอันนี้เขาเอิ้นว่าถอนกา เนี่ยครับวิถีชีวิตของเอ่ออยู่อำเภอเมือง อำเภอเมืองเลยเมืองเลยของเฮาครับ ทุ่งนาเพิ่นก็งามเพิ่นกำลังนำหน้าโอ้ สวยงามครับ นี่เลยครับเพิ่นเป็น วิถีชีวิตคนเมืองเลยครับอยู่อำเภอเมืองเลยครับ นี่ครับโอ้ยคุณแม่เพิ่นกับมัน ลกกา เพิ่นจะเอาไปดำ
งามจริง
โอ้ งามเนาะพ่อเนาะ โอ้ เขาเพิ่นงาม
จำกับบ้านนี่จำได้เท่าไหร่กว่า
โอ้ อันนี้เขาพันธุ์หยังครับพ่อ
ใช่ใช่ขันได้แซ่บนี้
ฮะ
ไม่ใช่ขัน
บ่
ห้าเก้าเนี่ย
แข็งบ่นี่เขามันแข็งบ่
แพงมันว่ามัน
อันนี้มันบ่มีห้าเก้า
บ่ โอ้
ทำไมนะ เกือบสิบโลเกือบเป็นหมื่น
ฮะ พันธุ์นี่นะแม่โอ้ โอ้หน้าเพิ่นบักยางงามครับพี่น้องป้องไป เออวิวทิวทัศน์ธรรมชาติเขาเพิ่นก็งาม เพิ่นเฮ็ดนา ข้าวเหนียว พ่ออยู่ที่อำเภอเมืองครับ เออ นี่เพิ่นดำ วิถีชีวิต ของชนบทเนาะครับเนาะ
อืม
โอ้นี่พ่อเพิ่น ไปเฮ็ดวิถีเกษตรพ่อแล้วก็ เฮ็ดหลายอย่างอยู่
เห็นหลายอย่างอยู่
สวนยางแล้วก็
ตั้งแล้วกัน
โอ้
นะ
โอ้ นี่เลาะเมืองเขาเพิ่นโอ้ยงาม เพิ่นปลูกของหลายอย่าง ถ้ามาทางเส้น
ประมาณย้ำแรง
โล่งแป้ง ก็แวะมา เที่ยวหาพ่อเพิ่นเด้อนี่ โอ้ อย่างงามเลย โอ้
มีครบวงจรนะ
ว้า
บ้านนี้
ครบวงจร
มีรถ มีรถปั้นมี ยังแต่รถดูดมันเนี่ย
โอ้ โอ้
แต่ก่อนได้เลี้ยงหมู
ครับ
หมูไม่มีราคา
อ๋อ โอ้
นะวะ
โอ้งาม ภูเขางามครับรอบๆหน้าเพิ่นก็ยังงามเลยเขา ว้า อ่อนซ่อนเนี่ยสร้างกระท่อมนอนเมืองเนาะพ่อเนาะ
อืม
มันงามมีดีไหม
ปีกายนี่ เข้าเกาไหลได้สิบ ได้สิบอุ้มอะรถเกี่ยวนะ
อุ้มน้อยนะ
อุ้มมันรถเกี่ยวนะ
ครับ ว่าเออได้หลายเถอะ
เออก็ว่ามันได้เนาะ
อูเขาอูน้ำด้วยตัวนี้
อืม
เออ
แต่จะเบิ่งเขาเจ้าจะลังมาซื้อเนาะซื้อหันก็พวกเนาะ
ครับ